ในพระเจ้าไม่มีความบังเอิญ พี่น้องครับ เราอาจจะมีความรู้สึกเช่นนี้นะครับว่า ฉันบังเอิญเดินผ่านโบสถ์ อ๋อฉันก็เลยอยากรู้จักกับพระเจ้าฉันก็เลยอยากจะเข้ามาหาพระเจ้าเข้ามาที่โบสถ์หรืออาจจะมีบางคน บังเอิญแนะนำเรื่องของพระเจ้าให้ฉันรู้จักฉันก็เลยได้มารู้จักกับพระเจ้า หรือเราอาจจะบังเอิญได้ยินเสียงเพลงไพเราะ เกี่ยวกับพระเยซูเกี่ยวกับพระเจ้า มันดังแว่วขึ้นมาดังขึ้นมาในความคิดในหัวใจของเราหรือเสียงเข้ามาในหูของเรา บังเอิญได้ยินฉันจึงได้มารู้จักกับพระเจ้า ไม่ใช่นะครับพี่น้องครับความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะในพระคำของพระเจ้าบอกว่าเราทุกคนถูกกำหนดไว้แล้วครับถูกกำหนดให้มารู้จักกับพระเจ้าถูกกำหนดให้เป็นบุตรของพระเจ้าถูกกำหนดด้วยความรักล่วงหน้าก่อนที่โลกนี้จะเกิดขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะครับมีความจริงจากพระธรรมเอเฟซัสบทที่1ข้อที่4ถึง6นะครับบอกกับเราเช่นนี้ครับ ดังเช่นในพระคริสต์ พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลก เพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรักให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อเป็นที่ยกย่องพระคุณอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ที่ทรงให้แก่เราเปล่าๆในพระเยซูที่พระองค์ทรงรัก เห็นไหมครับพี่น้องครับจากพระคำของพระเจ้าเราก็จะพบว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ ก่อนที่จะสร้างโลกนี้นะครับ เลือกเราพูดง่ายๆคือเลือกเราไว้แล้วก่อนที่เราจะเกิดมาในโลกนี้ก่อนที่จะมีโลกนี้ให้เราได้มาเดินให้มาเที่ยวไปมาด้วยซ้ำไปนะครับพระเจ้าได้ทรงกำหนดเราไว้แล้วด้วยความรักของพระองค์ให้เราได้มาเป็นลูกของพระเจ้าให้เราได้มารู้จักกับพระองค์ ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้บังเอิญไปเจอใบปลิวนะมันปลิวมาบังเอิญเจอใบปลิวเปิดอ่านอ้อขอบคุณพระเจ้าฉันอยากรู้จักกับพระเจ้าพอดีไม่ใช่ครับพระเจ้ารักเราครับพี่น้องครับถ้าเราดูต่อนะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1ข้อที่7จนถึงข้อที่10นะฮะบอกกับเราเช่นนี้ครับว่า ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการยกโทษจากการละเมิดโดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า ซึ่งประทานแก่เราอย่างเหลือล้นด้วยปัญญา และความเข้าใจทุกอย่าง พระเจ้าโปรดให้เรารู้ความล้ำลึกแห่งพระประสงค์ของพระองค์ตามความชอบพระทัยของพระองค์ที่ทรงดำริไว้แล้วในพระคริสต์ ทรงประสงค์ที่จะทำให้แผนงานสำเร็จเมื่อเวลาครบบริบูรณ์แล้ว คือที่จะทรงรวบรวมทุกสิ่ง ทั้งที่อยู่ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกให้อยู่ในพระคริสต์ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ทุกอย่างถูกจัดเตรียมมาเพื่อเรา เพื่อว่าเราจะได้มารู้จักกับพระเจ้าในเวลาอันเหมาะสม ในเวลาอันสมควรนะครับ พระเจ้าก็ทรงเรียกเรามา ดังนั้นนะครับ การที่เราได้มาอยู่ในทางของพระเจ้า 1. พระเจ้าทรง เลือกเราไว้แล้ว 2. ทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักของพระองค์ ประการที่ 3 ทรงเตรียมกลุ่มคนให้นำข่าวประเสริฐของพระเยซูไปบอกเรานะครับ ไปบอกเรา บอกว่าพระเจ้ารักเรา บอกว่าพระเยซูเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้เรารอดออกมาจากเวรกรรม ออกมาจากความบาปและความตาย ออกมาจากหนี้บาปทั้งหลาย นี่คือข่าวสารที่คนเหล่านั้นมาบอกเรานะครับ เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเตรียมคนเหล่านั้นไว้แล้วเช่นกันนะครับ และจะเตรียมวันเวลาต่างๆ และการที่เราตอบสนองพระคุณของพระเจ้า ตอบสนองพระคำของพระเจ้า ก็เป็นการจัดเตรียมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ พี่น้องครับ ให้เราได้มารู้จักกับพระเจ้านะครับ ดังนั้นเราจึงควรขอบคุณพระเจ้ามากๆ ที่พระเจ้าได้ทรง เมตตาเรา เลือกเราไว้ ทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักของพระองค์ ให้เราได้มาเป็นบุตรของพระองค์ โดยทางพระเยซูคริสต์ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้า โอ้ขนลุกเลยนะครับพี่น้องครับพูดเช่นนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่หนาวหรือเย็นแอร์นะครับ แต่รู้สึกซาบซึ้งใจในพระเจ้านะครับ ที่พระเจ้ารักเรา แล้วก็พระเจ้ารู้จักเรา พระเจ้าไม่เคยหมดรักเรา พระเจ้าไม่เคยหยุดรักเรา ต่อให้เราจะผิดพลาดหรือเกิดเหตุการณ์เช่นใดเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพียงเรากลับมาหาพระเจ้าครับพี่น้องครับ กลับมาหาพระเจ้านมัสการพระองค์ กลับใจใหม่เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้านะครับ เดินทางใหม่ในทางของพระองค์ในชีวิตใหม่ในทางของพระองค์นะครับ เช่นนี้นะฮะ เราก็จะได้ยกย่องพระคุณอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับ ดังนั้นวันนี้ฝากไว้นะครับว่า ในพระเจ้าไม่มีความบังเอิญทุกสิ่งถูกจัดเตรียมทุกสิ่งถูกจัดวางเพื่อเราในฐานะลูกที่รักของพระเจ้าเพื่อให้เรามาเป็นบุตรของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับดังนั้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามเพื่อนพันธกิจเคียงข้างทุกพันธกิจไว้เจอกันใหม่ครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ